สวัสดีครับผมกลับมาพบแจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์นะครับในวันศุกร์ที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยวันนี้เป็นเริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับวิเคราะห์ฟุตบอลเนี่ย อ่าวันนี้จะมีของแถมให้ด้วยสำหรับฟุตบอลเจ็ดสีวันนี้ฟุตบอลเจ็ดสีนะครับเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว ส่วนฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยวันนี้ฟุตบอลมีน้อยเหลือเกินนะครับมีแค่ลีกบุนเดสลีกากับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลีกยอดนิยมนะส่วนลีกอื่นๆเนี่ยก็มีเพิ่มเติมในกลุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากฟังบทวิเคราะห์เพิ่มเติมหรือแนวทางเพิ่มเติมนะครับสามารถกด subscribe ที่ช่องบอลทูเดย์อ่าเพื่อติดตามนะครับอัปเดตข่าวสาร ในช่องหน้าบอลทูเดย์นะครับจะมีลิงก์ทางเข้าอ่าเข้าไปรับชมแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับวันนี้นะครับวิเคราะห์ฟุตบอลเนี่ยขอเริ่มต้นที่ฟุตบอลเจ็ดสีเลยฟุตบอลเจ็ดสีนะครับเป็นฟุตบอลนักเรียนขาสั้น ซึ่งฟุตบอลเจ็ดสีนะครับเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับคู่แรกนะครับจะเริ่มแข่งในเวลาบ่ายสองเป็นคู่ภัทรบพิตรกับวิชูทิศนะครับภัทรบพิตรเนี่ยต้องพูดได้เลยว่าโรงเรียนของภัทรบพิตรนะครับเป็นโรงเรียนจากจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวเต็งเต็งหนึ่งในปีนี้เลยฟอร์มดีมากๆเพราะว่าภัทรบพิตรนะครับเป็น academy เป็นทีม academy มาจากบุรีรัมย์โดยตรงเลยซึ่งนักเตะในทีมนี้นะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นผู้เล่นที่อายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เป็นส่วนใหญ่ในทีมแล้วก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยของภัทรบพิตรนะครับจะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่อยู่บุรีรัมย์ชุด ยู ยี่สิบสาม ที่แข่งในไทยลีกด้วยอ่าแล้วมีผู้เล่นชุดใหญ่อย่างเจ้าธนกิจโชติเมืองปักที่ฟอร์มตอนนี้กำลังฮอตเลยเพราะว่านักเตะเจ้าเจ้าธนกิจโชติเมืองปักนะครับเป็นนักเตะดาวดังเลยแล้วก็เล่นชุดใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยตั้งแต่อายุสิบหกอ่าแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับยิงทุกนัดเลยนัดที่ผ่านมาเนี่ยลงมาสามนัดสี่นัดเนี่ยยิงนัดละสองนัดละสองเลยเลยว่าโอ้โหโคตรสุดเอ่อส่วนวิชูทิศเนี่ยเป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพ วิชูทิศนะครับนัดที่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเสมออ่าเสมอแล้วชนะจุดโทษมาเจอกับภัทรพิษเต็งหนึ่งผมบอกว่าวันนี้นะครับเรทราคาเนี่ยภัทรพิษต่อแพง สองจุดห้า ต่อถึง สองจุดห้า เลยซึ่งบอลนักเรียนขาสั้นนะครับสังเกตได้เลยว่าจะทำประตูกันไม่ค่อยขาดแต่มีหนึ่งทีมอย่างภัทรบพิตรนะครับเป็นทีมที่ยิงกระจุยเลยผมมองว่าถ้าวันนี้นะเจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปักเนี่ย ถ้าได้ลงตัวจริงอ่าตัวจริงตั้งแต่นาทีแรกแบบวันนี้นะครับมีโอกาสที่ภัทรบพิตรนะครับจะกดถึงสามประตูขึ้นไปเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเจ้าโชติเนี่ย อ่าธนกิจโชติเมืองปากเจ้าเหนือของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะได้ลงครึ่งหลังแต่ผมมองว่าการเข้ารอบลึกๆเนี่ยต้องเน้นเป็นพิเศษวันนี้นะครับอ่าวันศุกร์เนี่ยเวลาบ่ายสองโมงผมว่าภัทรบพิตรจะส่งเจ้าเหนือลงตั้งแต่นาทีแรกเพื่อให้สกอร์ขาดเป็นที่อุ่นใจวันนี้ขอชี้ไปเลยที่ภัทรบพิตรอังคาราบี้จากบุรีรัมย์มีทีเด็ดแน่นอนส่วนคู่ที่สองนะครับจะเตะในเวลาบ่ายสามสิบนาที ซึ่งคู่ที่สองนะครับเป็นราชวินิตบางแก้วที่พลิกล็อกนะครับเอาชนะเทพศรีนรินทร์นะครับโรงเรียนเก่งจากกรุงเทพมาได้เหมือนกันเนี่ยห้าประตูต่อสองเลยเรียกว่าพลิกล็อกถล่มทลายเจอกับสวนป่าเขาชะอางสวนป่าเขาชะอางนะครับเป็นทีมอังคาเดมี่มาจากจังหวัดชลบุรีฟุตบอลอังคาเดมี่นะครับชลบุรีเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดนะครับที่สร้างนักฟุตบอลเนี่ยเด็กๆเนี่ยขึ้นมาสู่ทีมใหญ่และขึ้นมาสู่ทีมชาติทุกๆปีเลยเรียกว่าโรงเรียนอังคาเดมี่ของชลบุรีเนี่ยโอ้โหไม่เคยขาดดาวรุ่งอ่าวันนี้นะครับสวนป่าเขาชะอางเนี่ยเป็นต่อแค่ครึ่งลูกคู่นี้นะครับใครชนะเนี่ยจะได้เข้าชิงในวันที่ สองพฤศจิกายนเนาะจะได้เข้าชิงทันทีเลยผมมองว่าวันนี้นะครับเป็นคู่ที่สูสีเลยราชวินิตบางแก้วเนี่ยเจอกับสวนป่าเขาชะอางอาคาเดมี่จากชลบุรีผมเชื่ออ่าผมเชื่อเนี่ยระบบโรงเรียนเนี่ยจะเป็นระบบเหมือนชมรมเนาะเอ่อส่วนมากส่วนใหญ่จะเรียนหนังสือมากกว่าเตะฟุตบอลส่วนอังคาเดมี่เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเตะฟุตบอลอ่าเตะฟุตบอลเป็นอาชีพมากกว่าเรียนหนังสือถ้างั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมคิดว่าสวนป่าเขาชะอางครับมีโอกาสที่จะได้เข้าชิงกับภัทรพิษราคาแค่ครึ่งลูกขออยู่สวนป่าเขาชะอางก็แล้วกันสำหรับฟุตบอลเจ็ดสีนะครับสองตัวเน้นๆนะครับยกให้กับภัทรพิษและสวนป่าเขาชะอางอ่าส่วนเรามาดูฟุตบอลยุโรปกันบ้างฟุตบอลยุโรปนะครับวันนี้นะครับอ่าคู่แรกเนี่ย บุนเดสลีกานะครับเป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซ่นพบกับสตุตการ์ดส่วนคู่ที่สองเนี่ยเป็นอาราเบสพบกับมายอร์กาลาลิกาสเปนและอีกคู่ที่เหลือเนี่ยเป็น ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโมนาโกเจอกับอองเช่ และลิวเจอกับอูลิมปิกลียองอ่าผมมองว่า คู่นี้ขอหยิบยกมาเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วกันครับโมนาโกกับอองเช่โมนาโกนะครับตอนนี้นะครับรั้งอันดับสองของตารางลีกเอิงส่วนอองเช่เนี่ยอันดับสิบห้าฟอร์มโดยรวมเนี่ยต้องพูดว่าโมนาโกเนี่ยช่วงนี้กำลังฟอร์มดีเหลือเกินนะเออแล้ว rate ออกมาเนี่ย หนึ่งจุดห้าทับสอง วันนี้เล่นในบ้านเนี่ยต้องคะแนนทำคะแนนเนี่ยจี้ติดอันดับหนึ่งให้ได้อ่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยโมนาโกไม่ต้องคิดพร่ำทำเพลงเลยลูกที่หนึ่งมาไวเดี๋ยวลูกที่สองลูกที่สามจะตามมาสำหรับฟุตบอลต่างประเทศนะครับยกทีเด็ดให้เลยวันศุกร์ต้องโมนาโกอ่าเลิกดียามดีวันที่หนึ่งต้นเดือนวันนี้มีดีมีกินมีให้ใช้จัดใส่โครงการไปได้เลยครับสำหรับ สามตัวต้องพูดว่าสามตัวหน้าช่องนะสามตัวหน้าช่องวันนี้นะครับจัดไปเลยตั้งแต่ยามบ่ายยันดึกคู่แรกนะครับภัทรบพิตรคู่ที่สอง สวนป่าเขาชะอางส่วนฟุตบอลต่างประเทศต้องยกให้กับโมนาโกแล้วทุกคนจะประทับใจให้ทุกระบบจบที่แจ็คบาบอลบอลทูเดย์ไลฟ์